พยากรณ์อ,อากาศล่วงหน้า4-8กุมภาพันธ์2565พร้อมกับอัปเดตคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกว่าเอ๊ะคืออะไรกันหลายหลาท่านสงสัยเนาะคลิปนี้มีคำตอบก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ทิดาชาแนลด้วยจา้าท่านที่กดแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยในช่วงวันที่4-6กุมภาพันธ์65คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ่งผลให้บริเวณภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกรอกจากประเทศจีนแผ่ลงมาเสริมปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ทําให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงอีก1-3องศาเซลเซียสและมีลมกระโชกแรงค่ะสําหรับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกําลังแรงทําให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณเอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยคลื่นสูงประมาณ1-2เมตรคลื่นลมฝ่ายตะวันตกคืออะไล่หลายๆท่านสงสยัยคลิปนี้กี่นำรายละเอียดมาแจ้งให้ฟังนะคะสำหรับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นปรากฏการณ์ที่กระแสลมในระดับบน พัฒนาจากด้านตะวันตกจากประเทศเมียนมาไปทางตะวันออกมักเกิดขึ้นในระยะ2-3วันในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลค่ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากเกิดคลื่อนกระแสลมฝ่ายตะวันตกอาจจะส่งผลทำให้พื้นที่ที่เคลื่อนกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านเช่นทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและอาจจะเกิดลูกเห็บ ตกได้นะคะก็ให้เตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินค่ะมาต่อกันในช่วงของ วันที่7-8กุมภาพันธ์65คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกก็ยังคงปกคลุมภาคเหนืออยู่ทำให้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง2-4องศาเซลเซียสกับมีน้ำค้าแข็งบางพื้นที่ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะสูงขึ้น1-3องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีหมอกบางในตอนเช้าข้อควรระวังในช่วง4-6กุมภาพันธ์65ก่อให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงและประชาชนบริเวณภาคเหนือระมัดระวังอันตรายจากพาย,ยุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าผ่าโดยหลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจง้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้รวมทั้งเกษตรกร,ร,กรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตของท่านด้วยชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าขนองค่ะหากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมกิจรีบหยิบข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบนะคะมีอะไร มาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวมาพูดคุยกันได้คลิปนี้กี้ลาไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหนะบ๊ายบาย